Shadow Clone yes เสกตังเสกตังนา เอ ที เอ็ม นาตัวนี้ปิ้นเงินให้ สิบสาม บาท นาตัวนี้ปิ้นเงินให้อีก สิบ บาท ผมกำลังจะเอาเวลเก้าได้ ในตอน สี่ขีดสอง โดยที่ห้องไม่ใช่ห้องรุ้ง โดยที่ไม่ใช่ห้องปู สวย ผมรออัพสิบแล้ว <laughs> What the fuck โอเค ก็มาดิวะ Encounter ในเกมนี้คือ Twisted Fate ครับ ให้ Anvil เคาะเศษไอเทมมา สอง ชิ้น ต้นเกมการันตีมีไอเทมทุกคนแน่นอน The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลาย ๆ เกม และสำหรับเกม TFT ทางร้านก็มีบริการเช่นกัน ใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชา ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้เลยที่ Line at The Hunt Shop อันไหนโหดกว่ากัน ผมคิดว่า Fast เก้า bastion ผมชอบ Fast เก้า bastion มากกว่า แต่ว่า Fast เก้า Juggernaut มัน depend on Lee Sin ครับ ถ้าคุณได้ Lee Sin สองดาวก็ไหลเป็น bastion เอ่อไหลเป็น Juggernaut มัน feel ประมาณนั้น ขึ้นเก้าไปถ้าอยู่ดี Lee Sin มันเสนอหน้า hello กูมาแล้ว สอง ดาวเพื่อน ก็ต้องเล่น Lee Sin ครับ เพราะว่า Lee Sin มันต่อยแรงมาก Lee Sin จะเป็น main damage หลัก แต่ key สำคัญก็คือคุณต้องเตรียมไอเทมไว้ให้ Lee Sin เว้ย Death Cap Sniper Death Cap ไม่น่าเหมาะ ว้าว this is so good ผมว่าได้ ผมว่าหยิบอันนี้ได้ น่าหยิบมากครับ เพราะว่าผมมีนาอยู่ แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือมีไอเทมคอทำกุนซูด้วย ปกติถ้าจะหยิบ augment นี้มาใส่โล่งๆผมมักจะไม่ค่อยหยิบนะ Shadow Clone yes Shadow Clone เนี่ยด้วยความที่มัน copy ไอเทมนะครับ ดังนั้นมันทำให้ความสามารถของการเสกเงินเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่เลย Gamble Blade เนี่ยมันจะเก่งเวลาที่เรามีกุนซู combo คู่นะครับ หรือว่าตัวของคาเคนก็ได้ ถ้าใส่โล่งๆอย่างเดียวเนี่ยไม่เก่ง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากไม่แพ้กันคือไอเทมแทงครับ ผมเลือกที่จะ build เป็นไอเทม pure tank ด้วยครับ ไม่ build Sunfire ตัวแทงมันจะได้หนาๆ เดี๋ยวค่อยไปหาตัด heal จากอย่างอื่นเอา โคตรโหด บอร์ดนี้โคตรโหด เสกตังเสกตังนา เอ ที เอ็ม <laughs> นา company นาปิ้นเงิน เพราะเงินนี้มันคือเงิน fiat ปิ้นเงินแล้วเงินก็ไม่เฟ้อด้วย <laughs> ผมต้องขายตัวละครเว้ยเพื่อการเงิน อาจจะต้องขาย สิบ บาท make make สิบอุ้ยมีเชนฮีโร่ augment น่ากลัวอยู่นะ ยังแรงอยู่ แต่ว่าโดน nerf มาหน่อยนึง ถ้าเปิดไอเทมแรกเป็นกุนซูหรือว่าใจแอนอย่างเงี้ยครับ คือเล่นได้เลยสำหรับเชน ความเก่งอยู่ประมาณ tier A อู้ผมว่าผมจะขายเจสเว้ย แล้วผมจะไม่สแลมเวล ผมว่าไม่ต้องสแลมเวลก็ได้ปะผมน่าจะโหดพอที่ไม่ต้องสแลมเวล ผมคิดนะ การทำเวลสองทีเพื่อที่จะชนะต่อในตอน stage สองขีดสามเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ถ้าเรามองว่าเราชนะอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยหนึ่งบาท นา นากับเงิน นาทำเงิน ทำทั้งเงินและ damage ทำหมดหน้า pre level จัดเลยแต่ pre ไม่ได้ฮะช่างมังไม่เป็นไร อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้คือกด up level ไปทีหนึ่งครับ แล้วมันจะขึ้นเวลห้าตาต่อไป มีโอกาสได้ สี่ บาท สองเปอร์เซ็นต์เรียกว่า pre level อุ๊ย แล้วเหลือพอดีเลยอะเย่ Very good ไอ้จินมาก็เดี๋ยวใส่จินลงไป วางงี้ โอ้ nice อืม point ก็คืองี้ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนไอเทมใส่ Aatrox ปะ เพราะ Aatrox มันสองดาว ไม่เป็นไร มันมีสองชีวิต เชื่อในตัว มุนโด ไม่เชิงสองชีวิตหรอกมันมีฮิวอะ แน่นอนเนี่ยครับ ต้นเกมเริ่มอย่างนี้ ท้ายเกมจบยังไงรู้อยู่แล้ว <laughs> ต้นเกมมาดูดุอย่างนี้ เราท้ายเกมมันจะไปจบอะไรนอกจากอย่างนี้ได้ ใช่หรือไม่ spot แบบนี้ชัดยิ่งกว่าชัดครับ ตะโกนมาจากบ้านว่า fast เก้า spot แบบนี้ ต้องเล่นให้ชนะให้ได้ หลังจากนี้เดี๋ยวผมต้องเตรียมไอเทมให้ลีครับ ไอเทมของ TF เนี่ยครบแล้ว ผมอาจจะ Gamble Blade ให้ TF ไปเลย อาจจะยังไม่ตีทิ้ง ถ้ามีตีไอเทมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอน late game ถ้าสู้ใครไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ได้ สาม ชิ้นไอเทม TF ละ แล้วใส่ผลไม้ noxious trap จบๆ ผมไม่ได้ build Sunfire เพราะว่ามัน ยังไงเราก็บิวเอ้ยใช้ noxious trap อยู่แล้วนาดูจาด นาดูจาด นาดูโคด ความดุนี้ท่านได้แต่ใดมา หุ่น nerf อะไรไป จริงๆมันคือเรื่องผลไม้นะตัวละครที่ขี่โอ้ โย stat ของตัวละครน้อยลงครับ stat ขี่หุ่นอะคือปกติอะขี่หุ่นมันให้ เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันหักเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คิดง่ายๆเลือด สองพัน จากที่ได้ หนึ่งพันสองร้อย เหลือแค่ได้ ห้าร้อย ครับ หนักอยู่ ก็หุ่นตอนนี้สู้ late game ไม่น่าจะไหวแล้ว tier ตกหนักมาก หุ่นน่าจะไม่ไม่น่าจะเป็น comp ที่นักแข่งเล่นกันแล้วครับพอ nerf แบบขนาดนี้ไม่เล่นแล้วก็ได้ โอเค มันก็ควร nerf ขนาดนี้แหละ by the way มันเก่งไป อู้ได้ ไอ อี แล้วด้วย ไอ อี ให้กับตัวของ Lee Sin และแน่นอนว่าเราต้อง up level นะครับ มาถึงจุดตรงนี้ up level ไปผมใส่ตัวละครยังไงนะ ผมใส่อูเดียตรงนี้ปะ ไอ อี บิวเลย ใส่จินไปก่อน เกราะ แปะตัวนี้ไปก่อน วินาทีสุดท้าย เซอร์ไพรส์อัพเวนวินาทีสุดท้ายครับ ให้เขาตายใจชะล่าใจ ชะล่าในดวงใจ โอ้โย คนนี้ก็แรง แต่เราแรงกว่าหรือเปล่า เราแรงกว่าหรือเปล่า คำถามนี่คือคำถามที่ต้องการคำตอบ เราแรงกว่าใช่ไหม ตอบกูทีนะ ไอ้นาทั้งสองคน ไหวใช่ไหม อุ๊ชิบหายแล้วนาตายไปแล้วหนึ่ง นาตายไปหนึ่งครับ นาตายสองอุ้ยนาสองไม่ตายโอเคไว้ let's go ถ้าไม่ขี่หุ่นยังรอดไหม เป็นคามาโยเนะแทน ไม่รอดครับ เพราะคามาโยเนะมันไม่ไหวยังไงล่ะ ก็เลยต้องขี่หุ่น Cloning Factory อันนี้ไม่เอาฮะ Evil Measure โอ้ Magic Roll น่าสนใจ โอ้ Keeper โกงกว่าปะ แต่ผมรู้สึกว่า Magic Roll อาจจะดีกว่าหรือเปล่า Magic Roll ครับ Keeper ก็ดีนะครับ แต่ผมขี้เกียจวาง position ติดๆกันอะเวลาโดน ซี ซี มาแล้วมันแก้ยาก ใช่เลย ชิว โอ้ my god ให้เวลเจ็ดผม มันให้เวลเจ็ดกับผม ผมต้องเมมเมมนิดนึงทุกคนเวลาจะแบบ ไอ้นี่แต่ละทีเอ้ยจริงๆผมเล่นเคทลินน่าจะเก่งกว่าด้วยเนี่ยทุกคนสังเกตไหมผมอัพเวลวินาทีสุดท้ายครับเพื่อเซอร์ไพรส์เขารวมถึงจู position ด้วยทำทุกอย่างที่ทำได้ครับเมมสุด โอเคเราขึ้นเวลเจ็ดละ เราขึ้นเวลเจ็ดดูดูละผมเวลเจ็ดเงินห้าสิบบาทอะเขาเวลหกอะ <laughs> ก็มาดิครับ <laughs> ความรวยมันต่างกันพี่ชายน้องชายถึงขั้นต้อง ping question mark กันหลายทีเลยทีเดียว starter อะไรวะเนี่ย starter elite คนชั้นสูงจัด เคสน่าจะดีกว่าทุกคน มันเคสสองดาวอ่ะ มันควรจะดีกว่าอยู่ เคสตัวลีนี่ คอกมาวเหมียวกับคีปเปอร์สอุ้ยน่ากลัวอยู่นะ แต่บอร์ดเราน่าจะยืนไหวนะ บอร์ดเราน่าจะยืนไหวนะครับ แต่นั่นไอเทมสามชิ้น ไอเทมสามชิ้นเลยเหรอ อุ้ยเงินเงินเงินไอ้พวกนานี่มันปิ้นเงินมาให้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย นาตัวนี้ปิ้นเงินให้สิบสามบาทนาตัวนี้ปิ้นเงินให้อีกสิบบาทโอ้โหผมได้ยี่สิบกว่าบาทจากนา รวยจัดจัด แล้วผมอัพเก้าได้ตอนไหนห้าขีดสองป่ะห้าขีดสองก็แย่แล้วแม่งไกลไปสี่ขีดสองดิสี่ขีดสองเลือกเอาเมนปุ๊บอัพเก้าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ Star Guardian something เชนคอกมาวพยายามจะ fast เก้าแต่ว่าเขาไม่น่ามีภาพ fast เก้านะภาพ fast เก้าผมมันชัดกว่าเยอะเลย ยกเว้นว่าอักเมนลุงจะจบแบบบาเบล เฮ้ยจริงๆไอ้นี่ดีกว่าปะวะ แต่ไม่เป็นไรเอาเทียมา เอาเทียมาแล้วแปะให้กับเคทลิน เออ อัพเวลแปดได้ปะเนี่ยผมอัพเวลแปดได้แล้วอะ What <laughs> รวยจัดอย่างกับห้องปู What ปกติถ้าจะอัพแปดตรงสามขีดห้าแล้วเงินเหลือประมาณห้าสิบบาทตรงนี้นี่คือต้องห้องปูเท่านั้นนะ อุ๊ยแต่สู้บอร์ดนี้ไม่ไหวครับทำไมกูสู้ไม่ไหววะเนี่ย บอสทำไมสู้ไม่ไหวไม่ไหวก็แย่แล้วเป็นไปไม่ได้นี่แน่ <laughs> ที่สิ้นหวังจัดคือ rank Challenger มั้ง rank Challenger ที่มาเจอเพราะว่า Challenger มันลบเยอะครับทุกคนมันลบเยอะมาก ใส่มุนโดอะ Corrosive Unstoppable อ้าวจริงๆขาด ลดเกราะอะ spot นี้ไม่แปดแล้วแน่ๆ <laughs> อันดับหนึ่ง ถ้าเจอ ที เอฟ มาก็คือจบเลยนะครับอันนี้ผม สามเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆโอกาสเจอ ที เอฟ มันเยอะอยู่นะยังไงก็ push เก้าครับ spot นี้โกนาย <laughs> ยังติ๊กอยู่อีกเหรอ ยังคงติ๊กอยู่อันนี้ เอือ <laughs> เคทลินอย่างแรง เคทโตลินี่นามันปั๊มเงินไม่พักทุกคนนามันให้เงินไม่พักนามันให้เงิน เงินเยอะมาก โอ้ my god กี่บาทแล้ว สิบเจ็ดบาท สิบสี่บาท ทำหน้าที่จัดเลย ผมกำลังจะเอาเวลเก้าได้ในตอน สี่สอง จริงๆโดยที่ไม่มี augment ด้านการเงินโดยที่ห้องไม่ใช่ห้องรุ้งโดยที่ไม่ใช่ห้องปู O M G <laughs> คนในห้องไล่ไปเล่นคนเดียวแล้ว <laughs> ต้านเวท ธนู นี่เดลลี่ลักลอส ธนูนี่เดลลี่ลักลอส ผมขึ้นเวลเก้าตาหน้าได้ เงินผมเท่าไหร่วะแต่ผมขึ้นเวลเก้าตาหน้าได้โอเค ไอเทมเรายังไงดีกากอยไหม หรือว่าต้อง Titan Resolve ปะ Titan Resolve ลีซิน แต่ Titan Resolve ลีซินไม่น่าเหมาะปะ อืม เออใส่งี้ก่อน ไหวปะไหวปะอันนี้เขา low แบบ low หนักแล้วอะ ไหวปะ ไหวปะมันติดเชื้อมันติดเชื้อโอ้ยผมเสีย win streak อ่าผมเสีย win streak ให้มอสฮาครับผมแพ้แล้วในที่สุดเขาใช้เงินไปน่าจะระดับหนึ่งเขาขึ้นเวลเจ็ดแล้วเขาเลือกที่จะ roll เขาจะเล่นเป็นเฮฟวี่เวทมอสฮา แต่ผมยังไม่ได้ใช้เงินเลยอะ Plot Armor น่าสนใจสุดนะ Plot Armor ไปครับ สายล่ามา very good อัพเวลเก้า อยู่นี้ ลีซินมา อยู่นี้มาเซตมา รอมา tf มาจบ Y มา Juggernaut หกอยู่แล้ว พอเวลาเจอตัวละครไวเรามีเวลาใส่ผลไม้ครับ นอกเซียน ไอ อี ที เอฟ ไอ อี อันนี้ แล้วก็อันนี้ จริงๆแล้วโยเนะไม่ได้ใส่ปะ ไม่มีช่องใส่นะครับ ไม่มีช่องใส่ต้องปล่อย อูเดียอีกตัวหนึ่งเราติ๊กแล้วเนาะโอเค เจาะเกาะเรามีแล้วเดี๋ยวผมต้องถอดผลไม้นี้ออกนะ เราอาจจะใส่ผลไม้ให้รีซินแทนแต่เดี๋ยวเราต้องรอดูไอเทมรีซินสักครู่หนึ่งนะครับ เราขึ้นเก้าแล้ว ฝั่งนี้โลหมดตัว ในขณะที่ฝั่งนี้โลหมดตัวกำลังหาลีซิน หาชิน เราอัพเวลแปดแล้วหรอหรืออะไรอ่ะ อู้ ที เอฟ มา โช อู้เซตมา โช
You say about my mama?
อืมจริงๆแล้วตัวที่มันจะไม่ได้ใช้เนี่ยคืออาร์ท็อกปะ หรือยังไงวะ เดี๋ยว อือหือ น่าจะประมาณนี้แหละมั้งทุกคนใช่ไหมผมขอเช็คแป๊บ เขาขึ้นเวลแปด เขาไม่รีแล้วเชนอะ เขาไม่รีเชนแล้วขึ้นเวลแปดไปแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนผลไม้มุนโดครับรอแป๊บหนึ่ง รอสักครู่หนึ่งนะ ตอนนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้อู้ลีซินต่อยแรงจัด tf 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 แบะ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  สู้เขาสู้เขาทุกคนนี่คือพลังของคนรวย พลังพิเศษของผมคือความรวยยังไงล่ะ โอ้โหเนี่ยเป็น ที เอฟ แบบ Shadow Clone นี่น่าจะแบบ อลังการ แต่ ตายไปแล้ว ปัดชันฟาดเก้าตายไปแล้ว ใครมันจะไหวจริงๆยากมาก อยากได้อันนี้มากที่สุดแต่น่าจะไม่ได้ครับ ซึ่งถ้าไม่ได้อันนี้เดี๋ยวผมเอาอันนี้แทนปะเออผมอาจจะต้องเอาอันนี้แทนถ้าไม่ได้ อันนี้น่าจะดีที่สุดละ แล้วเราจะได้แก้ไอเทม ตอนนี้ลีซินจะไม่มีไอเทม ผมต้องการดาบมากเลยคือถ้าดาบมีดาบให้ลีซินเนี่ยอันนี้น่าจะพอไหวอันนี้คือผลไม้เรายังไม่ดีนะทุกคน สวย
No fighting destiny.
ผมรออัพสิบแล้ว <laughs> พี่ว่ายังไงนะอ่ารออัพสิบครับ What the fuck body chain ปะ body chain ครับผมยังไม่ได้ใส่ผลไม้ให้ลีซินเพราะต้องการให้แท้งยืนนานๆครับเพราะ ที เอฟ เราสองดาวในขณะที่ผมกำลังหาตัวละครผมกำลังจะเวลสิบ สี่ขีดห้า ที เอฟ สอง จักครบอ่ะเกมนี้สนุกจังเลยอ่ะ โอ้ Teamfight Tactics เป็นเกมที่สนุกมากเลยครับ มาลองเล่นกันดูนะครับเป็นเกมเล่น อ่าสนุกคลายเครียดนะครับเล่นแล้วมีความสุข ผ่อนคลายในแต่ละวัน
You have not earned
<laughs> ได้ขนาดนี้มันก็ต้องผ่อนคลายแล้วล่ะ รอทำห้าบาทสามดาวอะไรจะรวยขนาดนั้น แล้วผมหยิบ plot armor มาด้วยฮะ มันก็จะถูกปกป้อง เฮฟวี่เวท คุณน่ะคุณที่พัง win streak ผมอะคุณต้องโดน คุณพัง win streak ผมใช่ไหม ไม่งั้นผมเลือดร้อยแล้วเนี่ย โอ้ จบกัน คือถ้าเลือดร้อยใช่ไหมชื่อคลิปมันจะแบบ fast เก้าเลือดร้อยนี่ ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่แหละไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เลือดร้อยไม่มีจริง Body Change เนี่ยผมอยากรู้ว่าเราจะเลือกให้กับตัวละครยังไงเราวางตัวละครให้มันสลับกันหรอหรือว่าเราวางตัวละครอย่างนี้หรอ Body Change เนี่ยมันจะเลือกตัวละครที่มีเลือดเยอะครับถ้ายืนอยู่ข้างๆกันแล้วมีตัวไหนเลือดเยอะกว่าจะเลือกตัวนั้น ดาบ กูบอกว่าดาบ นี่มันไม่ใช่ดาบ มึงเข้าใจเขาว่าดาบผิดไป Flicker Blade ช่วงท้ายเกมเนี่ยแนะนำให้เอา Gambler's Blade มาตีทิ้งนะครับ เพราะมันให้แค่ตีไวกับเงิน มันอาจจะออกมาเป็นไอเทมที่โกงและทำให้เราชนะเกมเลยก็ได้อะ เวรกรรม แต่จริงๆมันก็เป็นอันที่ผมจะเลือกแหละ อืม Lee Sin บลูทูธมันเก่งปะ <laughs> มันเก่งปะวะ คุณว่า Lee Sin บลูทูธมันเก่งปะวะ มันต่อยยังไงอะบับ Lee Sin บลูทูธ Lee Sin บลูทูธ บับ Lee Sin บลูทูธ มัน มัน work ปะวะ I don't know มัน work ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Rapid Fire tf เนาะมันต้อง Rapid Fire ที่ Lee Sin นะถูกละต่อยแบบที่พี่คิดเลยต่อยแปดเมตร มาซากะ เลือกคนที่เลือดเยอะสุดอ๋ออ๋อเลือดมันเท่ากัน คือที่เลือกเท่ากันก็เป็น อาร์ เอ็น จี อย่างเงี้ยเหรอเพราะมันพันสองเท่ากันเป๊ะเลยครับ ใช่เราไม่ต้องทำตัดฮิว utility อะไรไม่รู้จัก utility น่ะมันรวมมิตรอยู่ใน noxious trap แล้วยังไงล่ะ Lee Sin Lee Sin หมัดระยะไกล Lee Sin หมัดแปดเมตร อุ๊ยแต่คอกมาวสามดาวทุกคนนั่งคอกมาวสามดาว บัตรแปดเมตรโอ้ my god มันก็ต่อยไอ้นี่อยู่ดีปะ โอ๊ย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 อู้ อู้แนวหลังเราตายพร้อมกันเลยนาย แนวหลังคุณตายพร้อมกับผมเลยอะ ว้าว หรือจริงๆมันไม่ work วะทุกคนกับการที่แบบใส่ไอไอเอ่ออะไรนะ Rapid Fire ให้กับ Lee Sin คือมันจะ work ถ้ามันเป็น duelist ปะ ถ้า duelist ยืนแถวสาม skill มันถึงแนวหลังได้แต่อันนี้มันไม่ถึงอะดิจริงๆมันถึงนะครับแต่ว่าจริงๆ Rapid Fire นี้ไม่ค่อยดีนะทุกคนดีนะบับ ไม่ค่อยดี ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บับ เนี่ยถ้าสมมติว่า อ่ะต่อยระยะไกล มันก็ไม่ต้องเดินไง บับ <laughs> โอ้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 โดน Star Guardian โอ้ยมันต่อยถึงหลัง มันต่อยถึงหลังจริงตะกี้ มันต่อยถึง <laughs> มันต่อยถึงจริงครับแค่มันจะเป็นเศษเศษปลาย damage อะ <laughs> หมัดยังยืด ยืดไปที่หน้าอันเนี้ย Giant Slayer โอเคถ้าได้ Giant Slayer ผมใส่ Giant Slayer ให้กับ tf ดีกว่าปะมันน่าจะใช้คุ้มกว่า นะครับ อัพเวลสิบได้แล้วแต่ผมจะยังไม่อัพเพราะว่าอัพแล้วไม่มีเงิน roll ต่อครับเราต้องหา Lee Sin สองอัพเวลสิบเราใส่อะไรโยเนะปะบรอมโอลิเบร์ปะ เอา Striker Flail ไปใส่ให้ Lee Sin ดีกว่าครับ เพราะว่าต้องการ cri combo คู่ระหว่าง Infinity Edge กับ Striker Flail เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ โอเค ทัน Crystal Gambit Crystal Gambit ห้า อย่างนั้นเหรอหนานี้โอ้ต่อยถึงหลังจริงทุกคน ต่อยถึงหลัง พันชู I am the ยมทูต ยมทูตที่มาเชื่อทุกคน ยมทูตที่ประกาศตัวว่าฉันจะเป็นยมทูตตั้งแต่ stage สองขีดหนึ่ง นี่คือการเริ่มต้นมาดีแบบ premium perfect มากอะครับ มากแบบทุกคนหมั่นไส้อะ ได้ขนาดนี้คือ ไม่ชนะคือยังไงก่อน ทุกคนเล่น comp ปกติเลยครับ <laughs> อันนี้ยังสามบาทไม่ให้สามดาวด้วย เดี๋ยวเรารอ up level สิบนะครับ เพราะว่ามันเป็น way ที่ควรจะทำที่สุดแล้วในสถานการณ์ตอนนี้ ทุกคนว่าเราใส่อะไรเพิ่มดีเซราฟีนเหรอ อ่ะโหวตโหวตโหวตอ่ะใส่อะไรเพิ่มทุกคน up สิบใส่ Lee Sin สองตัว นั่นเป็นทางเลือกที่ดีมาก โอเค up เวลสิบใส่ Lee Sin สองตัวผมซื้อ ผมเอา มันดีที่สุดละ หมัด Lee Sin Lee Sin หมัดบลูทูธ Lee Sin ต่อย โอ้โห หมัดมันยืดได้ถึงข้างหลัง หมัดมันยืด <laughs> Lee Sin หมัด หมัดระยะไกลไกลจ้า จะได้ up สิบไหมเนี่ย จะได้ up สิบไหมครับ ถามแค่นี้ ไม่น่ามีสี่บาทสามดาวเว้ยทุกคน เป็นไปไม่ได้ คือนอกจากเราที่เงินเยอะจัดๆเนี่ย คนอื่นคือการเงินปกตินะครับ อัพแปดกันปกติสามบาทสามดาวไม่สามกันเป็นปกติ เราเนี่ยไม่ปกติ เดี๋ยวเราใส่ Lee Sin สองตัว นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด เย่ใส่แอชแล้วเปิด Crystal Gambit สามเหรอ ไม่ต้องก็ได้ แอชมันไร้ค่า ผมใส่ Lee Sin อีกตัวดีกว่า หรือไม่ก็ tf อีกตัว เออ นั่นคือจบ comp นี้ up สิบแล้วครับ โอเค item ตรงนี้เป็น อ๋อ มา เวลสิบละ เวลสิบละบรอม เทียบบรอมบรอม ตัวนี้ Lee Sin ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง โช อ่ะ มันจะให้ body change กับเลือดเยอะสุด แสดงว่ามันจะให้กับโยเนะ อ่าหลักการใช่เลยอ่ะ โอ้เป๊ะมากเป๊ะมากข้อมูลเป๊ะข้อมูลเป๊ะจัดว่ารอ accurate เฮ้ยแล้ว Heavy Blade เขาฮิตหมดแล้วเหลือ เหลือดาเลีย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ comp reroll สามบาทนะครับ เพราะว่า จนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่ครบทุกตัว เอาจริงบอร์ดเรามันก็ beyond เกินไปครับหกขีดหนึ่ง up level สิบ ห้า บาท สอง ดาวทุกตัว ใครจะสู้ แล้วห้องนี้ไม่ใช่ห้องปูด้วยครับ ทุกคนการเงินปกติ มีผมคนเดียวที่รวย นี่น่าจะเป็นเกมที่เล่นง่ายที่สุดในในในประวัติศาสตร์การลง rank ผมหลายหลายเกม มันร้อยเรียงมาเป็นอันดับหนึ่งเลยโอ้นี่ผมเจอ Challenger สองคน เอ้ยสามคนครับห้องนี้ ด้วยความที่มันเป็นห้อง Elo สูงด้วยครับ เจอ Challenger เยอะอย่างนี้ ยังไงผมว่าเจอ comp meta แน่น ๆ แน่นอน แต่เหลือจะเชื่อคือเกมส่ง spot มาให้ผมแบบเอาไปเลย fast เก้าขอแค่เล่นให้ถูก slam item ให้ดีวาง position ให้เป๊ะ ก็จะปิดที่ หนึ่ง ได้ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเซตสิบหก มันจะใกล้มาแล้วนะครับ ในอาทิตย์หน้าก็จะเข้าเซิร์ฟ พี บี อี แล้วก็เข้าเซิร์ฟจริงในวันที่ สาม ธันวา แต่คลิป set 15 คลิปนี้ยังไม่ใช่คลิปสุดท้ายครับ ยังมีอีกคลิปที่ผมอยากลงอยู่ครับ comp ที่ทำให้ผมขึ้น Grand Master ซึ่งเป็น comp เดียวกับที่พาผมขึ้น Master ด้วย มีใครจำได้ไหมครับ comp นั่นแหละ ฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เนี่ยครับ ถ้าใครสงสัยว่า tf Juggernaut T not Jugger F เออ เล่นยังไง มันก็เป็น feeling ประมาณนี้แหละ คือต้นเกมอาจจะเปิดนามา เปิดไอเทมนา แล้วเอานา win streak มา มีเงินถึง ก็จะเล่นเป็นในแนวของจัก แต่ว่าถ้าเปิดเป็นแบบ feel อ่ะเรลสองดาวใช่ไหมโครงบอร์ดเป็น bastion มันก็จะเป็น bastion ความแตกต่างระหว่างอันนี้ก็คือเราจะใช้ตัวแบกอีกแบบหนึ่งถ้าเป็น bastion bastion ล่าสุดจะใช้เป็น Seraphine tf ถ้าเป็น bastion บอร์ดมันก็จะหนากว่า เพราะว่ามันแจกเกราะไปให้แผงหลังด้วย แต่ถ้าเป็น Juggernaut มันก็จะแบบบางๆนิดนึงแลกกับการที่มี Lee Sin ที่ต่อยหนักจัดๆนะครับ ตัวแบกมันจะเป็น Lee Sin กับ tf คู่กันสองตัวช่วยกัน วิธีการทำให้ comp นี้ตันก็คือเอาเวลสิบไปใส่ Lee Sin ตัวที่ สอง เพราะว่า Lee Sin เป็นตัวแบกงั้นก็ใส่ Lee Sin สองตัว patch ก่อนหน้ามอร์เดไคเซอร์สองช่วยกันทุบ patch นี้ Lee Sin ช่วยกันต่อย <laughs> ใครคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ไปดูคลิป Conqueror ของผม คลิป Con ที่แรงที่สุดเหลืออะไรสักอย่างอะผมลืมหน้าปกไปแล้วแต่ตอนนั้นมันมาก <laughs> มอร์เดไคเซอร์บุกบักบุกบัก